เรื่องนี้ถูกบอกเล่ามาจากน้าสาวของภรรยาผม ที่เคยเล่าว่าเจอผีสึนามิ และผีที่ป่าฆ่าตัวตาย ข้างภูเขาไฟฟูจินั่นเอง เมื่อวันเสาร์น้าได้โทรมาหาภรรยาผม และได้คุยสารทุกข์สุขดิบกัน ผมเลยถามว่า ปีนี้หลังจากกลับเมืองไทย จะไปเที่ยวไหนต่อ ญี่ปุ่นไหม น้าบอกว่าเมื่อปีก่อนไปมาแล้ว และก็เจอผีอีกแล้ว คราวนี้เกือบช็อก ผมถามแกว่าผีอะไร เล่าให้ฟังหน่อย น้าอิ๋วแกเล่าว่า หลังจากลาพักร้อนได้2 เดือน ก็บินกลับมาเยี่ยมญาติที่เมืองไทยก่อนตามปกติ หลังจากอยู่ที่บ้านได้อาทิตย์หนึ่ง ก็ตกลงว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน ไปเที่ยวที่เมืองเล็กๆ ในเขตจังหวัดโยโกฮาม่า วิวสวยงามมาก สมกับที่อยากมาพักผ่อน ได้เช่าบ้านอยู่ที่เชิงเขาพร้อมกับเพื่อนที่มาจากอเมริกาด้วยกันอีก2 คน หลังจากเที่ยวมาทั้งวันก็เลยตกลงว่าคืนนี้จะปาร์ตี้กันสักหน่อย เริ่มต้นกันตั้งแต่6 โมงกว่า ฟ้ายังไม่ทันมืด แต่พวกแกดื่มคุยกันไม่ได้เสียงดังอะไรเลย จึงไม่ได้รบกวนเพื่อนบ้าน นั่งกินกันไปสักพัก มีลุงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเดินมาบอกว่า ถ้าขาดเหลือเครื่องดื่มอะไร ต้องรีบไปซื้อนะ เดี๋ยวร้านค้าจะปิด และจะมีอันตราย น้าโจดูเวลาตอนนั้น เห็นว่าเป็น 3 ทุ่มครึ่ง เครื่องดื่มเหลือนิดเดียว ฟิลกำลังมา ก็เลยพูดขอบคุณลุงคนนั้น แต่ก่อนที่จะไปแกพูดว่า ถ้าเจออะไรระหว่างทางที่ไม่ปกติ อย่าทัก อย่าตามและอย่าสงสัย รีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด น้าโจคิดในใจว่าแกคงจะหมายถึงโจร ถามว่าใครจะไปร้านค้ากับแกบ้าง น้าอิ๋วเป็นห่วงสามีก็เลยขอไปด้วย รวมทั้งปีเตอร์เพื่อนอีกคน ส่วนคนที่ชื่อพอลขอตัวเฝ้าบ้าน เพราะจะโทรไปคุยกับเพื่อน สามคนเดินมาตามถนน ร้านค้ามองเห็นว่ายังเปิดไฟอยู่ลิบๆแต่ปีเตอร์ มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังเดินขึ้นบันไดที่ไปบนเขา น้าอิ๋วเห็นก็ทำมือจุใส่ปาก ประมาณว่าอย่าทักอย่าพูด ปีเตอร์ไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา พอไปถึงร้านค้าซื้อเครื่องดื่มแล้ว ปีเตอร์ก็ถามกับน้าโจว่า เห็นผู้คนนั้นไหมที่เดินขึ้นเขาไป ทำไมแต่งตัวแปลกๆน้าโจพยักหน้าเป็นเชิงว่าเห็นเหมือนกัน คนขายเลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า บังเอิญปีเตอร์หันไปเห็นรูปแต่งงานที่แขวนไว้ในร้าน เป็นรูปเจ้าสาว ใส่ชุดกิโมโนสีขาว ชี้ไปแล้วบอกว่าเธอแต่งตัวแบบนี้เลย คนขายนิ่งคิดแล้วตกใจหลุดปากพูดมาคำหนึ่งว่า โรคุ โรคุบิ แล้วบอกว่าจะปิดร้านแล้วรีบไปเถอะ ทั้งสามเดินกลับมาจนถึงทางเดินขึ้นเขา มีผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนสีแดง เกียไม้สองข้าง หน้าตาสวยมากทีเดียว เธอค่อยๆหันมามองพร้อมกับรอยยิ้ม ปีเตอร์ถึงกับบอกว่าอยากรู้จักจังเลย น้าอิ๋วก็ว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอ 4 ทุ่มกว่ามายืนอยู่แบบนี้ แถมแต่งตัวไม่เหมือนคนปกติ เธอหันหลังกลับแล้วเดินขึ้นบันไดไป ปีเตอร์รีบก้าวเท้าตามไปอย่างรวดเร็ว น้าโจก็ห้ามไว้ไม่ทัน รีบเดินตามมองไปเห็นหลังปีเตอร์ไวๆทำไมเดินไวจัง โดยเฉพาะผู้หญิงใส่ชุดรุ่มร่ามขนาดนั้น แถมยังเป็นเกี๊ยะไม้อีกด้วย เดินมาพร้อมทั้งเรียกหาปีเตอร์ จนได้ยินเสียงขานรับมาจากอีกฝั่ง เดินไปจนพบว่า ปีเตอร์นั่งกอดต้นไม้ตัวสั่นอยู่ ถามว่าเป็นอะไร บอกว่าเดินตามเธอมา เธอหายไปหลังก้อนหินใหญ่ พอเขาจะเดินไป ถึงปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งโผล่ออกมา มันคือหัวของผู้หญิงคนนั้นที่คอยืดยาวมากกว่า4 เมตรมามองดูหน้าเขา แลบลิ้นออกมา แล้วพอได้ยินเสียงฝีเท้าน้าโจมา เธอก็หดคอกลับไป น้าอิ๋วบอกว่าตาฝาดไปแล้วมั้ง คงจะดื่มเยอะ ปีเตอร์บอกว่าไม่เมาเลย เรากลับกันเถอะ พูดได้เท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นก็ยื่นหน้าขาว ปากแดงสดออกมาจากก้อนหิน หัวของเธอค่อยๆยืดคอยาวเป็นวง มาพันก้อนหิน แล้วมองดูพวกเขา สามคนหันหลังวิ่งหนีทันที น้าอิ๋วกับน้าโจจับมือกัน ส่วนปีเตอร์วิ่งไปพร้อมกับร้องโอ้ my god ตลอดเวลา ที่สำคัญ ขณะที่วิ่งลงมา ผีสาวคอยาวก็ยืดคอตามมาพันต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ พร้อมกับหัวเราะฮิฮิเสียงเล็กแหลม พอมาถึงข้างล่างก็วิ่งตรงไปที่บ้าน ลืมของที่ซื้อไว้ที่ทางขึ้นไปเลย ถึงบ้านก็เจอลุงคนนั้น แล้วก็เหมือนว่าแกจะรู้ แกยิ้มแล้วพูดว่า ก็เตือนแล้วทำไมไม่ฟัง ดีที่ไปหลายคน ถ้าไปคนเดียวคงไม่รอดกลับมาแน่นอน คืนนี้รีบกลับเข้าบ้านนอนเลย เพราะมันจะมาตามหาพวกคุณ เพราะคุณเห็นมันแล้ว ทั้งหมดจึงตัดสินใจเข้าบ้าน ปิดประตูหน้าต่างทุกบาน คืนนั้นน้าอิ๋วบอกว่าทั้งคืน เห็นแต่เงาดำคอยาวผ่านหน้าต่างไป จนเช้าเลยเก็บข้าวของกลับมาโตเกียวทันที ตอนแรกเมื่อครั้งที่น้าโจโดนหลอกที่ปากฆ่าตัวตาย เพื่อนชาวญี่ปุ่นก็เคยเล่าเรื่องผีนี้ให้ฟังเหมือนกัน แต่แกคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าหรือตำนาน ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงๆ